เคล็ดลับปรับฮวงจุ้ยเสริมเสน่ห์ มัดใจคนรัก กวักทรัพย์เข้าตัว คนจีนที่เชื่อถือในศาสตร์ฮวงจุ้ยมายาวนาน มักแนะนำให้ลองปรับฮวงจุ้ยในห้องนอน และในบ้านให้เหมาะสมกับแต่ละด้านที่คุณต้องการ พลังงานที่เปลี่ยนไปจะช่วยในเรื่องเสริมเสน่ห์ มัดใจคนรัก แถมยังช่วยเสริมความเฮง เรียกทรัพย์เข้าบ้านได้อีกด้วย 1. การจัดบ้านและห้องนอนให้สะอาดอยู่เสมอ ในห้องนอน เน้นใช้แสงไฟโทนสีขาวนวล ครีมอุ่นๆ เพราะตามหลักฮวงจุ้ย แสงสว่างต้องมีความสมดุล ไม่สว่างจ้าหรือมืดจนเกินไป ควรแต่งรูปคู่วางไว้ที่หัวเตียง หรือติดไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ควรมีดิฟฟิวเซอร์ หรือก้านไม้กระจายกลิ่น โดยเลือกกลิ่นที่คุณชอบ แนะนำเป็นกลิ่นวานิลา จะช่วยเพิ่มความผ่อนคลายและเชื้อชวน ควรนำหินโรสควอตซ์ มูนสโตน ลาลิมา วางไว้ใต้หมอนของคุณและคนรัก หรือตรงหัวเตียง เพิ่มพลังงานความรักดีๆ 2. การเลือกโทนสีก็เป็นสิ่งสำคัญตามหลักฮวงจุ้ย หากต้องการเพิ่มเสน่ห์และดึงดูดพลังความรัก สำหรับผู้หญิงควรตกแต่งห้องนอนด้วยโทนสีชมพู สีโอโรส หรือสีม่วงอ่อนๆ แนวลาเวนเดอร์ก็ดี สำหรับผู้ชายแนะนำเป็นโทนสีม่วงอมแดง หรือโทนสีฟ้า สำหรับห้องนอนของสามีภรรยา คงต้องตกลงกันตามความชอบ แต่ขอมีสีม่วงแซมอยู่ด้วยจะดีมาก จะเสริมความรู้สึกโรแมนติกน่าค้นหา ไม่น่าเบื่อ เช่น ขาวดำม่วงเปลือกมังคุด เทาม่วง 3. การประดับบ้านด้วยต้นไม้สีเขียว ทำให้ดูร่มรื่น มีชีวิตชีวา หรือมีดอกไม้สีสันสดใส พร้อมกับกลิ่นที่หอมอ่อนๆ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านแล้ว ก็ต้องรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย โดยสามารถใช้สเปรย์ปรับอากาศ น้ำมันหอมระเหย หรือเทียนหอมกลิ่นต่างๆ ช่วยผ่อนคลายได้ ทำงานมาเหนื่อยๆ เจอแบบนี้ก็จะดีต่อใจ 4. บริเวณประตูและทางเข้าบ้าน ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาดอยู่เสมอ เพื่อเป็นการเปิดทางรับทรัพย์ รับพลังงานบวกเข้ามา ลองคิดดูว่า ถ้าหากบ้านเรารก มีแต่สิ่งกีดขวางทางเข้าบ้าน นอกจากคนจะเดินเหินกันลำบากแล้ว ยังเหมือนเป็นการกีดขวางสิ่งดีๆ ไม่ให้เข้ามาอีกด้วย เพราะฉะนั้นต้องรีบจัดการโดยด่วน 5. กรณีมีระเบียงในตัวบ้านก็เช่นเดียวกัน คือไม่ควรปล่อยให้รก ควรหมั่นทำความสะอาดบริเวณนี้อยู่เสมอ เพราะเป็นจุดรับพลังงาน รับทรัพย์ รวมไปถึงโชคด้านความรักด้วย หากปล่อยให้สกปรก ไม่เป็นระเบียบ ระวังจะดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดี หรือคนที่ไม่ดีเข้ามาหาคุณ 6. การจัดห้องพระให้ถูกต้องตามหลัก ช่วยเสริมบารมีและโชคลาภ โดยห้องพระควรอยู่ชั้นบนสุด เนื่องจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่สมควรที่จะอยู่ต่ำกว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน การจัดลำดับก็เช่นเดียวกัน หากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก ควรเรียงลำดับให้ถูกต้อง เริ่มที่พระพุทธรูป ควรอยู่สูงสุด ถัดมาเป็นพระสาวกต่างๆ หากมีพระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี หรือเทพองค์อื่นๆ ก็ควรแยกโต๊ะไว้ต่างหาก นอกจากนี้ไม่ควรหันไปเท้าไปทางห้องพระ ควรปรับเปลี่ยนตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ หรือเตียงนอนในบ้านให้ดีและเหมาะสม 7. การเสริมความเป็นมงคล ด้วยการนำเครื่องรางและของมงคลอื่นๆ มาประดับตกแต่งในบ้าน เพื่อเรียกทรัพย์ รับโชค เช่น รูปม้า8ตัว รูปปลาคาร์ฟ9ตัว กบคาบเหรียญ เรือสำเภา หรืออื่นๆ เพื่อเสริมเสน่ห์ เช่น รูปนกยูง ว่านเสน่ห์ขุนแผน ว่านเสน่ห์จันขาว เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับเคล็ดลับฮวงจุ้ยที่นำมาฝากกัน จริงๆแล้วยังมีทริคอีกมากมายที่ช่วยเสริมพลังงานด้านความรักและเรียกทรัพย์ให้กับเรา แต่ข้างต้นนี้เป็นเพียงเคล็ดลับเบื้องต้นง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามกันได้ไม่ยาก โดยขึ้นอยู่กับความชอบและความเชื่อของแต่ละคนว่าจะนำไปปรับใช้กันแบบไหน